สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Laos girl Official หรือว่าช่องของน้องพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเอง สำหรับมื้อนี้น้องพัดกำลังอยู่ที่ตลาดอินดี้ดาวคะนองนั่นเองเนาะ หลังจากเลิกงานพัดก็ได้มีโอกาสหนีเที่ยวเนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าเฮ็ดงานหมดมื้อเนาะ เฮาก็มาย่างเลาะตลาดช้อปปิ้งหน่อยหนึ่งเนาะ ເຊິ່ງມື້ນີ້ที่อุ้มอยู่นี่ก็คือเป็นของขวัญปีใหม่เนาะ ที่ลูกบ้านให้น้องพัดมื้อนี้ ดีใจเด้ ชื่อน้องเอมมี่เด้อ สำหรับมื้อนี้น้องพัดก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาย่างชมบรรยากาศในตลาดอินดี้เนาะ ເຊິ່ງເປັນตลาดที่ใหญ่อีกแห่งหนึ่งอยู่ในย่านดาวคะนองเลยเนาะพี่น้อง ເຊິ່ງເປັນตลาดที่มีแต่แบบเครื่องขายแบบวัยรุ่นเนาะ แล้วก็มีร้าน มีบาร์น้อยๆ ให้นั่งดื่มนั่งกินนั่นเองเนาะ สำหรับมื้อนี้พัดก็จะเหนื่อยแขนหน่อยนึง เพราะว่ามีอุ้มเอมมี่มานำ ยังบ่ทันได้กลับห้องเทื่อเนาะ สิเป็นจั่งใดมื้อนี้ก็ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆ กันเลยเนาะ บรรยากาศจะเป็นจั่งใด มาเลย ສຳລັບຕະຫຼາດອິນดี้ดาวคะนอง แม่นตั้งอยู่บริเวณริมถนนสุขสวัสดิ์ 2 เนาะ แขวงจอมทอง เขตจอมทอง กรุงเทพมหานครนั่นเอง ເຊິ່ງເປັນตลาดกลางคืนหรือ Night Market นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ເຊິ່ງເຄື່ອງຂາຍก็จะเป็นประมาณว่าแบบสไตล์วัยรุ่นน่ะเนาะ แล้วก็จะมีบาร์น้อยๆ คือจั่งที่น้องพัดเว้าไปในต้นคลิปเนาะ ເຊິ່ງอยู่ภายในตลาดเฮาก็จะเห็นความเป็นระบบระเบียบของแผงที่เพิ่นขายเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ จะบ่ได้แบบฮกเนาะ แล้วก็แบบเฮามีทางย่างสะดวกสบายเนาะ เพิ่นจะแยกเป็นโซนอันของกินเนาะ แล้วก็แยกเป็นโซนขายเสื้อผ้า ขายเครื่องประดับ นี่ก็จะเป็นแบบโซนเสื้อผ้าเนาะ ที่พัดพาพ่อแม่พี่น้องย่าง นี่ก็จะเป็นอีกโซนทางข้างขวาเนาะ หลังจากที่เฮาเข้าประตูมาเนาะพี่น้อง ในตลาดก็จะมีพวกกิฟต์ช็อปเนาะ มีเสื้อผ้าแฟชั่นหญิงชายเนาะ ເຊິ່ງແຕ່ລະບູດເພິ່ນก็จะมีความระเบียบเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ເຄື່ອງก็บ่แพงเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอแตะต้องได้แหละเนาะ แต่ว่าผู้ใดเข้ามาในตลาดนี้รับรองต้องเสียเงินแน่นอนนะคะ ใจบ่แข็งคือน้องพัด <laughs> ນ້ອງພັດຕ້ອງບອກເລີຍເນາະວ່າຕະຫຼາດນີ້ເຄື່ອງຂາຍຫຼາຍແຮງເນາະ. ຖ້າຜູ້ໃດໃຈບໍ່ແຂງອີ່ຫຼີກໍຢ່າມາຍ່າງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເສຍເງິນແທ້ໆ <laughs> ເຄື່ອງຫຼາຍອີ່ຫຼີເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ນ້ອງພັດກໍຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຍ່າງເລາະໄປເນາະ ຖ້າມີອັນໃດຖືກໃຈພັດກະ ນີ້ນະ ມາເຫັນຕົ້ນໄມ້ແລ້ວບັດນີ້ ນີ້ ມີຮ້ານຕົ້ນໄມ້ນະ. ເຂົາເຈົ້າຊິວ່າຂ້ອຍບ້າບໍ່ ອຸ້ມຕຸກກະຕາເລາະຕະຫຼາດເນາະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ທີ່ຈິງກໍໜ້າຊິກັບບ້ານ ແຕ່ຂ້ອຍບໍ່ໄປອາບນ້ຳເລີຍເນາະ ເພາະວ່າຕຸກກະຕາກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເອົາໄປຊັກເນາະ ເອົາມາອຸ້ມ. ດຽວພັດກໍຊິຍ່າງຫາຊື້ຂອງກິນ ແລ້ວພັດກໍຊິກັບແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າຖ່າຍກໍອາດຊິບໍ່ໄດ້ສຽງສົດເດີ ພັດອາດຊິໄປພາກເອົາຢູ່ບ້ານ ເພາະວ່າມັນມີສຽງເພງຫຼາຍເນາະ ມັນຊິລົງຢູທູບບໍ່ໄດ້ນັ້ນເອງ. ດຽວພັດຊິຍ່າງເລາະຊື້ຂອງກິນ ແລ້ວກໍຊິກັບບ້ານແລ້ວເນາະ. ກໍຕ້ອງບອກໄດ້ເລີຍເນາະວ່າຢູ່ໃນປະເທດໄທນີ້ແບບພັດມັກຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ພັດມັກນຳອັນຕະຫຼາດມີທັງກາງເວັນກາງຄືນ ເຫັນໄໝ? ແບບເຮົາບໍ່ວ່າງກາງວັນໄປຍ່າງຊີ້ນະ ເຮົາກໍມາກາງຄືນໄດ້ນະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຊ່ວງນີ້ເຮົາກໍຕ້ອງລະວັງແດ່ເນາະ ເພາະວ່າໂຄວິດມັນກັບມາລະບາດອີກເທື່ອຫັ້ນນະ. ກໍຕ້ອງຍ່າງ ກໍຕ້ອງແບບລະມັດລະວັງຕົວເອງ ແລ້ວກໍໃສ່ແມສໃສ່ຫຍັງເນາະ ລ້າງມົງລ້າງມືຈັບເຈືອຫັ້ນນະ. ຕອນນີ້ພັດກໍຍ່າງວົນມາທາງ ມັນຈະມີຮ້ານບາເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ນັ່ງເນາະ ກິນນູ້ນກິນນີ້ ໂຊນຂອງກິນ ຂອງກິນກໍມີຫຼາກຫຼາຍແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າມີໂຄງການຄົນລະຄຶ່ງເນາະ ຖ້າເປັນຄົນໄທເນາະ ກໍສະດວກສະບາຍຫຼາຍເນາະ. ເຫັນບາຢູ່ຂ້າງໆນີ້ ໂອ້ຍ ເປີດເພງມັນຂະໜາດພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຂ້ອຍກໍຍ່າງກາຍໄປກະແນມ ຂ້ອຍກໍໄດ້ ນີ້ກໍກະຊູມກ້ອງມາໃສ່ຫັ້ນແໝ. ຄິດໃນໃຈ ມານັ່ງແລ້ວມັນໄດ້ ຊົງຊິໄດ້ບັນຍາກາດຈັ່ງຊີ້ນາ. ແຕ່ກະພັດກໍບໍ່ຄ່ອຍເປັນຄົນເຂົ້າຜັບເຂົ້າບາເນາະ. ຕັ້ງແຕ່ມາຢູ່ກຸງເທບ 7 ປີເນາະ ພັດເຄີຍໄປຢູ່ສາມເທື່ອນັ້ນເອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປທ່ຽວຜັບ.
อันเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วเนาะ พัดก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องย่างเลาะภายในตลาดอินดี้ แล้วพัดก็แอบซิกแซกไปกินไอ้หยังก็ ผัดไทยกุ้งสดเนาะ แล้วก็ซื้อ ได้หอย อิหยังก็ หอยเชอรี่บ่ หรือหอยอิหยังวะ ที่เพิ่นขายหั้นนะ กล่องละ 60 เนาะ พัดก็ได้หอยกล่องหนึ่ง ได้เป๊ปซี่แก้วหนึ่งเนาะ มื้อนี้เนาะ ก็มาย่างเลาะชมบรรยากาศเนาะ ซึ่งบอกเลยตลาดนี้คึกคักหลายพี่น้อง ถ้าเกิดผ่านไปผ่านมาก็มาแวะได้เด้อ ตลาดนี้แบบเครื่องหลายแฮงอีหลี สาวลาวมาสัมผัสเบิ่งแล้วเนาะ จังใดมื้อนี้ก็บ่มีหยังแล้ว พัดกับแอมมี่ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ สำหรับมื้อนี้แล้วก็ขอว่าสบายดี บ๊ายบาย